สวัสดีครับผม มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องครับ TON MEE KIK วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Bolt เหมือนเดิมนะครับผม ก็เวลาก็ผ่านมาประมาณสัก เกือบ2 อาทิตย์แล้วครับสำหรับ Bolt ที่เริ่มเก็บค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็ยังมีข้อสงสัยสำหรับเพื่อนๆ อีกหลายคำถามนะครับที่ยังสงสัยอยู่ในเรื่องการเก็บค่าคอมมิชชั่นของ Bolt นะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมา ตอบข้อสงสัยของเพื่อนๆ แต่ละข้อให้ฟังกันนะครับผม ข้อแรกนะครับเพื่อนถามว่า แป๊บหนึ่งนะครับ ยอดคงเหลือต้นงวดคืออะไร คำถามที่สองก็คือ เงินชดเชย ที่ Bolt จ่ายให้ เงินตรงนี้จะไปอยู่ตรงไหน อันนี้ก็คือเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับในคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของผมนะครับผมมีเพื่อนๆถามมาเยอะมาก ตอนแรกผมก็ ไม่ค่อยได้วิ่งงานก็ไม่ค่อยทราบนะครับก็เลยลองไปวิ่งดูสักเที่ยวสองเที่ยวนะครับผมแล้วก็ไปหาคำตอบมาให้ได้แล้วนะครับผม ส่วนคำถามที่3ก็คือ ค่าคอมมิชชั่นนะครับที่ว่าหัก 15% นะครับเพื่อนๆบางคนลองมาคำนวณดูนะครับจากยอดที่เราวิ่งได้นะครับมันไม่ได้ 15% พอดีนะครับเดี๋ยวเรามา บอกวิธีการคิดค่าคอมมิชชั่นแบบละเอียดนะครับว่า ยอดเท่านี้คิดค่าคอมมิชชั่นจากยอดตรงไหนของเรานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันเลยนะครับผมก็คือ ยอดเงินคงเหลือต้นงวดนะครับคืออะไรนะครับผม ยอดเงินคงเหลือต้นงวดก็คือ ยอดคงเหลือของเรานะครับ เริ่มแรกของวันนะครับผมเช่น ไอยอดคงเหลือของเราวันนี้ก่อนที่เราจะวิ่งงานของวันนี้ยอดเราเหลือเท่าไหร่นะครับอันนั้นคือยอดคงเหลือต้นงวดนะครับเดี๋ยวผม ไปให้ดูอีกรอบนึงครับ ตัวอย่างนะครับผม ไปดูตัวอย่างนั้นกันนะครับผม อันนี้ของวันที่21นะครับก็ ยอดคงเหลือต้นงวดของผมก็คือ 96.35 บาทนะครับ แล้วทีเนี้ย เราก็มาดู ยอดเงินคงเหลือปลายงวดนะครับไอยอดเงินคงเหลือปลายงวดนี่ครับผมก็คือ เหมือนวันนี้เราวิ่งงานเสร็จแล้วแล้วเราไม่วิ่งแล้วครับ ค่าคอมมิชชั่นที่เราโดนหักไปครับไป ลบกับยอดเงินต้นงวดนะครับก็จะได้ เป็นยอดเงินปลายงวดนะครับ แล้วก็ยอดเงินปลายงวดเนี้ยถ้าวันนี้เราไม่วิ่งแล้วครับเราจะจบแค่ยอดเงินปลายงวดนี้ก็คือ 96.35 บาท เดี๋ยวเอาใหม่ ไปดูวันที่มีค่าคอมมิชชั่นดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้นะครับผมเอาใหม่ครับ ยอดเงินคงเหลือต้นงวดก็คือตอนนี้ก็คือ 96.35 บาทนะครับผม ตอนนี้ก็คือเป็นยอดก่อนที่เราจะวิ่งงานของวันนี้นะครับของวันนี้วันไหนก็ได้ของทุกวันนะครับผม แล้วก็การเปลี่ยนแปลงยอดเงินนี้ก็คือยอดที่เราโดนหักในวันนี้นะครับ โดนหักวันนี้เดี๋ยวยอดตรงนี้ผมจะ มาให้ดูครับว่ามันจะมาจากตรงไหนบ้างนะครับมันจะไปเกี่ยวพันกับยอดของไอ้ค่าคอมมิชชั่นนะครับผม แล้วก็ยอดคงเหลือปลายงวดก็คือ ยอดคงเหลือต้นงวดมาลบด้วยการเปลี่ยนแปลงยอดเงินของเรานะครับเช่น 96.35 บาทนะครับผม เราก็มาลบด้วย 20.75 นะครับ มันก็จะเหลือ ยอดเงินปลายงวดเป็น 75.6 นะครับ อันนี้คือยอดเงินปลายงวด ยอดเงินปลายงวดเนี่ยถ้ายังไม่จบนะครับถ้าเรายังวิ่งงานต่อนะครับอันนี้คือมันก็จะ เดินมันก็จะ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราวิ่งงานอยู่นะครับผมแต่ว่ายอดเงินต้นงวดเนี่ยก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ สมมุติวันนี้เราวิ่งงานจบแล้วนะครับ สมมุติยอดเงินปลายงวดเราเหลืออยู่ 75.60 บาท ถ้าเราไม่วิ่งแล้วมันก็จะแปลเปลี่ยนไปเป็นเงินต้นงวดของวันถัดไปนะครับเดี๋ยวผมตอนนี้ของวันที่23เดี๋ยวไปดูวันที่24กันนะครับ วันที่24เห็นไหมครับก็จะขึ้นมาเป็นยอดเงินต้นงวดของวันที่24นะครับก็คือ 75.60 ทีนี้วันที่24เนี่ยผมไม่มีวิ่งไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันก็ยอดเงินปลายงวดก็คือเท่าเดิมนะครับ 75.60 เดี๋ยวไปดูของ วันที่25กันนะครับก็คือก็จะแปลเปลี่ยนเป็นเงินต้นงวดของวันพรุ่งนี้ครับผม เงินต้นงวดของวันพรุ่งนี้ก็คือ 75.60 ใช่ไหมครับก็คือดึงมาจากยอดปลายงวดของ วัน ที่ผ่านมานะครับผม ก็มาลบกับค่าที่เราโดนหักไปก็จะเหลือเป็นเงินปลายงวดเงินปลายงวดนี้ก็จะถ้าเราหยุดวิ่งงานแล้วก็จะไปเป็นเงินต้นงวดของอีกวันหนึ่ง เข้าใจไหมครับ เข้าใจนะหวังว่าคงเข้าใจอันนี้ก็คือ ยอดเงินต้นงวดปลายงวด และก็การเปลี่ยนแปลงยอดเงินของเรานะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมาไขข้อสงสัย ข้อที่2กันนะครับผมก็คือเรื่อง Boltจะชดเชย ให้คุณ ก็คือเช่นบางทีเรารับงานมาใช่ไหมครับยกตัวอย่างของผมเลยนะครับตอนแรกงานเข้ามาที่เราเห็นนะคือครับก็คือ140 บาท140 บาท เราวิ่งไปเรื่อยๆจน ส่งลูกค้าเสร็จแล้วเราก็กด เพื่อจะจบงานนะครับมันก็จะขึ้นมาว่าการเดินทางค่าตอบแทนเหลือ121 บาท อันนี้ก็คือที่เราเก็บเงินลูกค้านะครับเราเก็บยอดนี้นะครับอย่าไปเก็บยอด140นะครับผม แล้วก็ส่วนต่าง19 บาท นี้ Boltก็จะคืนให้เรานะครับ หลายคนก็ถามมาว่า คืนยังไง คืนไปอยู่ตรงไหนเราได้ยังไงเดี๋ยวมีคำตอบให้นะครับผม ดูดีๆนะครับอย่าไปเก็บ140 บาทนะครับผมเพราะว่าลูกค้าเขาคิดว่าเขา จ่ายแค่121 บาทก็คือถูกแล้วนะครับเราต้องเก็บลูกค้า121 บาทข้างบนนี้นะครับผม อย่าไปเก็บ140 บาทนะครับเดี๋ยวลูกค้าคอมเพลนได้นะครับว่าเราเก็บเกินราคานะครับผม ครับผมอันนี้ก็ คำถามที่2ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปต่อครับว่าไอ้เงิน19 บาทเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหนนะครับผม โอเค ครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง เงินที่ Boltจะชดเชยให้เรานะครับว่าไปอยู่ตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวให้ทุกคนดู พร้อมกันเลยนะครับ เข้าใจไม่เข้าใจก็ ช่วยพยายามเข้าใจหน่อยนะครับผมไม่รู้ว่าอธิบายเข้าใจหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมจะไปดู งานของเมื่อวานนะครับก็คือวันที่25นะครับผม หานที่25เมื่อวานนะครับผมก็คือ วิ่งไปแค่2หานนะครับก็คือ193 บาทกับ140 บาทซึ่ง2หานเนี้ยผมได้ไป333 บาทนะครับยอดรวมเดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันเลยนะครับผม อันแรกเนี่ย มันก็จะมี ชดเชยจาก Bolt นะครับก็คือเงินที่ว่า Boltจะชดเชยให้คุณนะครับก็คือ10 บาทหารแรกนี่10 บาทนะครับผม ส่วน หารที่2 Boltจะชดเชยให้คุณก็คือ19 บาทนะครับครับ ก็คือตอนนี้รวมเป็น ครับตอนนี้ก็เมื่อกี้หารแรก10 บาทหารนี้19 บาทก็รวมเป็น29 บาทนะครับผมก็ใส่เป็น29 บาทนะครับผม แล้วเราไปดูกันนะครับว่า29 บาทนี้จะไปอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็เข้าไปตรงที่รายได้ของวันนี้นะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวไปของเมื่อวานนะครับผม ไปดูตรงช่องรายได้ก่อนนะครับก็คือช่องรายได้นะครับเมื่อวานผมขับได้ไป2เที่ยวก็คือ333 บาทนะครับผม โบก็จะเขียนว่า ค่าใช้จ่ายก็คือค่าคอมมิชชั่นนะครับก็คือค่าคอมมิชชั่นผมโดนไป 43.95 บาทนะครับผม40อันที่จริงผมต้องโดนค่าคอมมิชชั่นไป 43.95 บาทนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้ไอ้ 43.95 เนี่ย เราก็จะไปลบ กับ ยอดที่ Bolt จะให้เมื่อกี้ก็คือ10กับ29 บาทใช่ไหมครับ ครับเดี๋ยวผมเอา จำเลข29นะครับก็คือเอาค่าคอมมิชชั่น ปื๊ด 43.95 บาท ลบด้วย เดี๋ยวแป๊บสักครู่นะครับ 43.95 ไปลบด้วย เงินที่ Bolt จะชดเชยให้นะครับ29 บาท เท่ากับ 14.95 ครับ ก็คือมันจะมาชดเชยให้ในค่าคอมมิชชั่นนะครับเช่นแทนที่เราจะเสียไปค่าคอมมิชชั่น 43.95 บาท เราก็เสียค่าคอมมิชชั่นจริงๆก็แค่ 14.95 บาทนะครับ มัน เอาค่าชดเชยมาลบกับค่าคอมมิชชั่นให้เรานะครับ ก็เลยทำให้เราเสียค่าคอมมิชชั่นไปแค่นี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเสีย 14.95 บาทจริงครับไปดู ยอดเงินคงเหลือครับผมปึ้ง เห็นไหม การเปลี่ยนแปลงยอดเงิน ก็คือ 14.95 บาทก็คือวันนี้ ผมโดนหักไปแค่ 14.95 บาทนะครับ ต่อแต่ละวันเราอย่าไปดูตรงยอดค่าใช้จ่ายนะครับ อันตอนนี้เราไม่ใช่โดนหักเท่านี้นะครับอันนี้ก็คือค่าคอมมิชชั่นนะครับอันที่เราโดนหักภายในวันนี้จริงๆก็คือ อันนี้นะครับคือการเปลี่ยนแปลงยอดเงินนะครับผม การเปลี่ยนแปลงยอดเงินนี้มาจากไหนก็คือมาจากค่าคอมมิชชั่นทั้งหมด ไปลบด้วย ค่าชดเชยที่ Bolt จะให้ ของทุกงานภายในวันทั้งหมดนะครับ ลบได้เท่าไหร่เราก็ จะเหลือตรงนี้เราก็โดนหักแค่นี้ครับผม เราไม่ได้โดนหักเต็มเลยครับผม มันก็จะมาชดเชยตรงนี้ให้แทนนะครับผม เข้าใจไหมครับ เข้าใจนะ เอาอีกรอบนึง มาดูช่องค่าใช้จ่ายก็คือค่าใช้จ่ายนี่คือค่าคอมมิชชั่นนะครับก็คือ 43.95 บาท วันนี้เราโดนหักค่าคอมมิชชั่นไป 43.95 บาท แล้ววันนี้ผมจะได้ค่าชดเชย จาก Bolt 2งานก็คือ29 บาท ก็คือเอา 43.95 ลบด้วย29 บาท ก็จะเหลือ 14.95 บาท วันนี้ผมโดนหักไปแค่ 14.95 บาทนะครับ แล้วเราจะรู้ยังไงว่าเราจะโดน 14.95 บาทจริงครับเราไปดูยอดคงเหลือนะครับก็คืออันนี้เงินเริ่มต้นเมื่อกี้ครับที่พูดถึงเรื่องยอดเงินต้นงวดนะครับก็คือผมตอนแรกวันนี้ผมเหลืออยู่ 75.60 บาทลบด้วย 74.95 ก็คือเงินที่ผมโดนหักของวันนี้นะครับ เงินผมก็จะเหลืออยู่ 60.65 บาทนะครับผม อันนี้ก็คือเงินชดเชยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผม มันก็มาแทรกอยู่ในค่าคอมมิชชั่นนะครับ โอเคเข้าใจนะครับผม เข้าใจเถอะ เข้าใจนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูค่าคอมมิชชั่นกันบ้างนะครับ ว่าเขาหักยังไงเพราะก่อนหน้านี้ผมก็สงสัยครับเพราะผมวิ่งงาน แล้วผมลองเอามาหักค่าคอมมิชชั่น 15% นะครับเอายอดเงินทั้งหมดมาหักค่าคอมมิชชั่นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด มันไม่ตรงตามที่ Bolt หักไปนะครับ พอดีผมไปนั้นแล้วมันมีพี่คนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ว่า งานแต่ละเที่ยวก่อนที่จะเอามาหักค่าคอมมิชชั่น ต้อง ลบค่าเที่ยว20 บาทก่อน เดี๋ยวผม มาอธิบายให้ฟังนะครับเรื่องค่าคอมมิชชั่นโอเคไป กันต่อเลยครับไป ครับเดี๋ยวเรามา คิดคำนวณค่าคอมมิชชั่นกันครับผม ก็คือเอางานของวันนี้เลยนะครับผม วันนี้ผมวิ่ง Bolt ไป2เที่ยวก็คือได้333 บาท โดนหักค่าคอมมิชชั่นไป 43.95 บาท ถ้าเราเอา33 คูณ 15% มันก็จะได้ 49.95 มันก็จะไม่ตรงใช่ไหมครับ แต่เนี้ยในแอป มันหักไปแค่ 43.95 แต่ถ้าผมคิด 15% จากยอดเต็มก็คือจะได้ 49.95 ครับผมเราต้องคิดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเอาใหม่เคลียร์ก่อน ก็คือเอา333ยอดที่เราวิ่งได้วันนี้นะครับผม แล้วก็ วันนี้เราวิ่งไปกี่เที่ยว ไปคูณด้วย20นะครับ วันนี้ผมวิ่งไป2เที่ยว คูณด้วย20ก็คือ40นะครับ เราวิ่งกี่เที่ยวก็คูณไป20สมมุติถ้าวิ่ง5เที่ยว ก็คูณ20ก็คือ100วันนี้ผมวิ่งไป2เที่ยวคูณ20ก็คือ40นะครับ แล้วก็เอายอดเต็มของเรานะครับมาลบกับยอดตรงเนี้ยที่เราคูณได้ก็คือเอา333ลบด้วย40ก็คือเหลือ293นะครับยอดนี้นะครับที่มันจะคิด 15% จากยอดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมมาคิดดูนะครับว่ามันจะตรงไหมนะครับ293คูณ 15% ปึ้งก็จะเหลือ 43.95 สตางค์มันก็ตรงนะครับ แบบนี้เลยครับถูกต้องเลยครับผม ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวผมให้ไปดูอีกวันหนึ่งครับที่ผมวิ่ง ครับเดี๋ยวเราขอมาดูอีกวันหนึ่งนะครับว่ามันตรงตามนี้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูยอดของวันที่17เดือน6กันนะครับวันที่17เดือน6แป๊บหนึ่งนะครับ เอาไปไหนแล้ว วันที่17เดือน6นะครับผมวิ่งไปได้ทั้งหมด700กับ6บาทนะครับ ผมโดนหักค่าคอมมิชชั่นไป 87.90 บาท ก็คือเดี๋ยวเรามาคิดตามที่ผมอธิบายตาม ก่อนหน้านี้ไปนะครับผมก็คือเอา706บาท ก็คือ เราวิ่งได้กี่เที่ยวเอาไปคูณ20นะครับวันนี้ผมวิ่งได้6เที่ยว คูณ20ก็คือ120ครับได้เท่าไหร่นะครับก็เอาไปลบ ของ706บาทยอดที่เราวิ่งได้นะครับเดี๋ยว เราเอาไปลบ706บาทลบ120เท่ากับก็จะเหลือ596บาทก็คือยอดที่เราต้อง ยอดที่เราจะเอามาคิดค่าคอมมิชชั่น 15% นะครับก็คือยอดนี้นะครับเดี๋ยวผมไปคิดให้ดูนะครับว่าตรงหรือเปล่าคูณ 15% เท่ากับ เหลือ 87.9 ก็คือตรงกับยอดค่าใช้จ่ายเห็นไหมครับ ก็คือ 19ก็คือค่าคอมมิชชั่นก็คิดกันประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปคิดตามกันดูนะครับ ว่าตรงตามที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ผมลองคิดมาของทุกๆวันแล้วครับ ที่ผมวิ่งมาก็ตรงตามนี้เลยนะครับผม ครับ ส่วนการโอนเงินให้กับ Bolt ค่าคอมมิชชั่นนะครับผม บางทีหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมไอ้เลขที่เขาให้เรามานะครับ มันอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เราได้เลขแรกมาแล้วเราอย่าจดไว้นะครับ แล้วเราโอนเลขเดิมทุกครั้งนะครับ เพราะว่าผมเคยทำแบบนั้นแล้วนะครับผม ผมเข้าไปโอนครั้งถัดไปครับ เลขมันก็จะเปลี่ยนไปจากเลขเดิมเลยนะครับ มันไม่ตรงกับเลขเดิมนะครับผม ก่อนที่เราจะโอนเราก็กดเข้าไปดูเลข ทุกครั้งนะครับ ว่าเราจะโอนเลขอะไรนะครับ ก็คือกดไปที่คำว่าจ่ายโบนะครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าเลขที่เรากดเข้าไปแล้ว มันตรงกับเลขเดิมที่เราเคยโอนก่อนหน้านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า ถ้ามันเปลี่ยนไปเราให้ยึดตาม เลขที่ อยู่ในคำว่าจ่ายโบนะครับผมอย่าไปโอนเลขเดิมนะครับ เดี๋ยว มันโอนเข้าบัญชีคนอื่น หรือว่าบางทีมันก็จ่ายไม่ได้นะครับผม ส่วนเรื่อง บางคนก็บอกว่าจ่ายเงินไปแล้วงานไม่เข้าเลย เป็นเพราะอะไรครับ ไม่รู้ครับ <laughs> อันนี้บอกตรงๆครับ ไม่ทราบครับ หรือว่าอาจจะเป็น อันนี้คือการคาดการณ์นะครับ คืออาจจะเป็น จ่ายเงินช้าหรือเปล่า เงินเลยเข้าช้าเลยโดนบล็อก เรื่องงานเงินสดก็เลยไม่มีงานเข้า
ครับผม ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ครับ หวังว่าคงจะเข้าใจกันนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคูณ 2 ให้อีกรอบหนึ่งครับ ผมก็จะ ทำคลิป เกี่ยวกับขับรถต่างๆ เกี่ยวกับรถไรเดอร์หาเงินอะไรพวกนี้ครับ Grab Bolt inDriver Lalamove มีอะไรเคลื่อนไหวก็เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้า ที่ผมพูดไปอันไหนผิดก็เข้ามาแย้งได้นะครับ ถ้าใครที่มีข้อมูลที่ถูกต้องก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เพื่อชี้แจงให้เพื่อนๆใน YouTube ฟังนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ